วันนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับเขาให้สิบนโยบายกับกระทรวงมหาดไทยครับก็จะมีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยตลอดจนข้าราชการเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยมาฟังนะครับมารับนโยบายจากทางรัฐมนตรีมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันครับข้อแรกนั่นก็คือการปกป้องและก็เทิดทูนสถาบันหลักของชาติครับข้อที่สองน้ำดื่มสะอาดฟรีลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนเฮ้ยบางคนถามว่า เกี่ยวอะไรกับน้ำกับไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับประปงประปาอะไรก็อยู่กับเขา อันที่สามนะครับก็ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันของทุกภาคส่วนราชการนี้ก็คือเหมือนกับทำน้ำร่องอะประหยัดอะไรอย่างนี้ให้กับประชาชนดูเนาะโดยที่เริ่มจากหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยครับสี่จัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพลอันนี้คุณชาดานะครับก็รับหน้าที่ไปก็กำลังจัดการขึ้นทะเบียนอยู่นะครับห้าพลังงานสะอาดมุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดมุ่งหมายที่ดีนะครับเป็นหนึ่งในสิบนโยบายครับต่อไปครับก็คือจะเป็นเรื่องของการบริหารให้กับประชาชนแบบ one stop service ครับมุ่งหน้าให้เป็นรัฐดิจิทัล เจ็ดครับ การอำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ แปดส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดแล้วก็การจับจ่ายครับ เก้า แก้ไขปัญหายาเสพติดเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนก็อย่างที่บอกครับมหาดไทยเขาดูแลกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้ต่างๆอบต.อบจ.อะไรว่าไป สิบครับสนับสนุนการพัฒนาระบบสาธารณสุขปฐมภูมิซึ่งจริงๆเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยเขามาจากกระทรวงสาธารณสุขเนาะเขาก็จะมี network มีเครือข่ายถ้าทำงานร่วมกันแบบบูรณาการไม่ว่าจะเป็นอสมร่วมกับเครือข่ายท้องถิ่นเนี่ยก็น่าที่จะเป็นผลดีกับพี่น้องประชาชนครับ